Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะครับเรามีรถเล็กมานำเสนอกันครับคันนี้สายสะสมคงชอบนะครับ อ่ะใครมีงบประมาณก็ลองดูครับคันนี้เป็นเจ้า Daihatsu Midget นะครับสภาพสวยครับสีเดิมเครื่องเดิมครับช่วงล่างแน่นกันชนหน้าหลังนี่พร้อม roll bar ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับคันนี้ใครอยากจะได้รถหน้าตาน่ารักครับเหมือนกบนะครับคันนี้ก็ลองดูครับสนใจติดต่อผู้ขายได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะ รถเล็กๆแบบนี้แต่ก็ราคาไม่เล็กนะก็ แลกกันครับของหายากครับตัวนี้หายากจริงๆ บางคนก็ถึงขั้น อ่าอยากได้เก็บเอาไว้สะสมนะครับเพราะว่าเป็นรถที่หน้าตาคือนับวันเนี่ยมันจะยิ่งหายากไปเรื่อยๆครับ แล้วคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีตังค์นะครับนะเพราะว่า ถือว่าเป็นรถที่ราคาไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถสะสมแล้วกันครับคิดว่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็สภาพแบบสวยๆแบบเนี้ย เขาก็คนมีเงินเขาก็เก็บไว้ อ่าจอดเท่ๆนะบางคนก็ เนี่ยครับบางคนชอบไงรถคลาสสิกนะครับก็วันนี้เจอก็นำมาเสนอกันครับไม่ได้มีอะไรมากนะ ของบางอย่างนี่มันหาซื้อมันได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับบางครั้งตั้งใจอยากจะได้นะแต่ว่าตามหาไม่เจอนะครับ อ่านี่แหละครับก็เป็นที่มาของช่องเรานะครับที่ว่านำรถแปลกๆอ่าแนวเนี้ยที่ไม่มีขายตามเต็นท์ตามโชว์รูมทั่วไปเนี่ยมานำเสนอกันรวบรวมมาไว้ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกชมกันนะครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับดูเอาความสวยงามความบันเทิงครับแปลกหูแปลกตาครับก็เลือกเสพเอาแล้วกันนะใครมีงบประมาณอยากได้ก็จัดไปครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงครับไม่ต้องผ่านช่องนะครับ ไม่ต้องผ่านช่องครับทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับเจอก็นำมาชี้เป้ากันครับแล้วก็ ช่วยโปรโมทเจ้าของนะครับไม่ได้ มีการเก็บเงินค่าโปรโมทอะไรกันครับถือว่าช่วยๆกันไปครับ นะทางช่องผมก็มีข้อมูลลงครับทางผู้ขายก็ได้ขายรถไปด้วยนะถ้า เกิดมีใครมาเจอเข้านะครับใครที่ สนใจจะ สนใจจะขายรถนะก็สามารถ เข้าไปในกลุ่ม กระป๋อมาร์เก็ตได้นะครับกระป๋อมาร์เก็ตเป็นกลุ่มผมเองนะ มีรถเก่ารถ ที่อยากจะปล่อยเนี่ยก็ไปโพสต์ขาย ไว้ได้เลยครับลงรายละเอียดเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับพร้อมรูปหรือว่าจะเป็นคลิปไว้ได้ แล้วก็ใส่รายละเอียดไว้ แล้วเดี๋ยวผมเจอครับก็จะนำมา เนี่ยครับช่วยโปรโมทให้ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะก็ไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ใคร มีรถจะปล่อยก็ลองเข้าไปดูได้ที่กลุ่มครับกลุ่ม กระป๋อมาร์เก็ตนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ